สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกทุกท่านด้วยนะคะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองนะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยนะคะ คันที่อยู่ตรงหน้าฟ้าเลยนะพี่พี่คะหลุดจองนะคะ แล้วก็ราคาปรับลงมาแล้วด้วยนะคะพี่พี่คะนะคะ หลุดจองที่ในที่นี้นะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ลูกค้านะคะ เปลี่ยนคันนั่นเองนะคะพี่พี่ขาเนื่องจากว่าลูกค้าอยากได้รถเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะพี่พี่ขาอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสาม นะคะพี่พี่ขา รถ สิบ ปีก็จริงนะคะ แต่เลขไมล์การใช้งานนะพี่พี่ขาเลขไมล์น้องคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเอามาเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีค่ะพี่พี่ขาเฉลี่ยต่อปีนะคะ โอ้โหตกตกปีละไม่ไม่กี่ไม่กี่กิโลเองค่ะพี่คะการใช้งานถือว่าแบบน้อยมากๆเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะปี สองพันสิบสาม ราคาเสนอขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนในเรทฟรีดาวน์สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะพี่พี่ขานะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อนุมัติง่ายอนุมัติไวนะคะ อนุมัติไวนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะผลออกมาแล้วนะจ๊ะพี่พี่จ๋าออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ น้องคันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เจ้าของมือเดียวด้วยนะ จะเป็นขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดซีซี แปดสิบหก แรงม้าเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันเลยนะคะพี่พี่ขานี่มาดูกันที่ไฟหน้ากันเลยค่ะพี่ขาไฟหน้าเดิมของ Toyota เลยนะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานนะคะ ไม่มีการตัดแต่งไม่ไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดนะคะ เลขทะเบียนคือแบบสวยจริงๆเลยนะคะ ทะเบียนน้องคันนี้นะคะ หกหกศูนย์หก นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ จะได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะพี่พี่คะนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้แล้วนะจ๊ะนี่เลยนะคะ สวยๆเดิมของโรงงานเลยค่ะพี่คะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไฟหน้านะคะ กระจกของเขานะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ สภาพยังอยู่เดิมป้ายแดงเลยค่ะพี่พี่คะไม่แท้ด้วยพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ รถทุกคันที่นี่นะคะ คุณภาพคัดเกรด A นะคะ คัดเกรด A ในที่นี้ก็คือรถนะคะไม่ไม่มีประสบอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมานะคะ ไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ขานะคะ ถ้าพี่ขับรถไปนะคะ เกิดว่า ถ้าขับรถไปนะคะ เจอว่ารถคันนี้นะคะ เคยประสบหนักมาก่อน หรือเคยจมน้ำไฟไหม้มาก่อนค่ะพี่ขาเอารถมาคืนให้ฟ้านะคะ แล้วฟ้ายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะจ๊ะยินดีคืนเงินให้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะ กล้ายืนยันตรงนี้เลยนะ การันตีได้เลยนะคะพี่พี่ขาอ่ะออกรถไปนะคะ เรามีบริการหลังการขาย สามสิบ วันเลยค่ะพี่ขานะคะ เอารถไปนะคะ เรามีบริการหลังการขายแน่นอนเลยค่ะ สามสิบ วันนะคะ พี่ขับรถไปนะคะ มีปัญหาอะไรนะคะ สามารถเอารถมาที่บริษัทเราได้นะคะ เรามีทีมงานพร้อมดูแลให้เสมอเลยนะคะพี่พี่ขาแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะพี่พี่ขาส่วนใหญ่แล้วนะคะ ลูกค้าขับรถออกไปนะคะ ไม่มีใครมาหาสักคนเลยนะคะ สามสิบ วันเราตั้งใจดูแลอย่างดีเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็ไม่มาหาสักคนเลยนะคะอันนะคะเพราะว่านะคะเพราะอะไรคะพี่ขาเพราะว่ารถนะคะคุณภาพดีนั่นเองนะพี่ขาไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ขาอ่ะแจ้งและแจ้งตรงนี้ไว้เลยนะคะพี่พี่ขาอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันกันต่อนะพี่พี่ขานี่รถสวยเดิมสภาพเดิมเลยนะพี่พี่ขาสีแดงรอบคันนะคะอันนี้ไม่ใช่รอยเปื้อนรอยอะไรนะคะพี่ขานี่เราเช็ดให้นะคะ เป็นรอยนิดเดียวเองค่ะพี่ขา เดี๋ยวเช็ดก็หมดแล้วนะคะ มีรอยเปื้อนนิดนึงเนาะอ่า นะคะ แต่เรามีเจ้าหน้าที่มีพนักงานนะคะ มีน้องพนักงานเช็ดทำความสะอาดตลอดเวลาเลยค่ะพี่ขายกเว้นตอนกลางคืนตอนหลังเลิกงานนะคะ ไม่มีเรานะคะพี่พี่ขาเดี๋ยวเรามาชมนะคะแม็กเดิมนะคะล้อล้อยางเดิมโรงงานเลยค่ะพี่พี่ขาน้องคันนี้นะคะ พี่จะได้ยางของปีเดี๋ยวฟ้าเช็คนิดนึงนะคะ น้องคันนี้นะคะ ยางของปียี่สิบเอ็ดนะ สัปดาห์ที่เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนะคะพี่พี่ขาโฟกัสนิดนึงนะคะ สัปดาห์ที่สิบห้านะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ดอกยางยังเหลือๆเลยค่ะพี่ขาซื้อไปใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะคะ ซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบคันกันเลยนะคะ ดูในส่วนของรอบคันค่ะพี่พี่ขานะคะ รอบคันนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยช้ำนะคะ รอยลักกิมก็ไม่มีเช่นกันเลยค่ะพี่ขารถคุณภาพคัดเกรด A จ้ะพี่นะคะ ไม่ใช่เกรด B เกรด C นะคะ รถร้านเรานะคะ ไม่ได้ตั้งอยู่ที่แบบอ่าเป็นเต็นท์ผ้าใบนะพี่พี่นะพี่ดูได้เลยนะคะ ไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบนะคะ ไม่ธรรมดานะพี่ขานะคะ รถไม่โดนแดดไม่โดนฝนแน่นอนเลยค่ะพี่ขานะคะอ่ะนี่รถคันนี้นะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยค่ะพี่นะคะ คิ้วกันศาสตร์เดิมของโรงงานเลยค่ะพี่ขานะคะ เดิมของป้ายแดงเลยนะพี่นี่นี่นะคะ นี่ยังอยู่เดิมเลยค่ะพี่นะคะ รถไม่มีประสบหนักมานอย่างแน่นอนเลยนะคะ กระจกก็ยังอยู่เดิมของโรงงานเช่นกันเลยค่ะพี่นะ เดิมของโตโยต้านะคะ เห็นไหมจ๊ะนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันแบบนี้เลยนะคะ ประตูนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดมาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของฝั่งประตูกันก่อนเลยค่ะพี่ขาโอ้โหนี่เลยนะคะ ฝั่งประตูของเขานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะอ่านี่เลยนะคะ จะได้เป็นแบบว่าพี่พี่จะได้เป็นแบบว่าอ่าพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เคาะแล้วพลาสติกอย่างดีอย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีเหมือนกันเลยค่ะอ่าในส่วนของตรงนี้นะคะ ลวดลายเขาสวยงามมากเลยนะพี่ขานะลวดลายคือแบบสวยงามเลยนะ น้องคันนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานเลยค่ะพี่นะคะน็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ พี่พี่ขานะคะโครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมของโรงงานเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะนี่นะคะน็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงาน ไม่มีรอยประแจเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะ ภายในนะคะ พี่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะพี่ขานี่ผ้านิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นิดนึงนะนี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายคือแบบสวยงามมากเลยนะ เป็นเส้นๆนะคะ เป็นเส้นๆแบบสีแดงนะคะนี่สวยงามนะคะ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะ พี่ขานะคะ นั่งได้สบายด้วยนะ ไม่ปวดหลังอย่างแน่นอนเลยค่ะนะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะสามก้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบสีโครเมียมนะ ยังอยู่เดิมของโรงงานเลยค่ะ พี่น้องคันนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะคะ ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะจ๊ะนี่เลยนะคะ พี่พี่ขานะคะ ยังดูแบบสวยๆเลยเดิมของโรงงานเลยค่ะพี่นะคะ น้องคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้มาให้เรานะจ๊ะน้องคันนี้นะคะแอร์อัตโนมัติแล้วนะจ๊ะน้องคันนี้นะสวยๆเลยจ้ะนะคะ นี่นะคะ มาดูในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ คอนโซลหน้านะ นี่เห็นไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะ ยังดูแบบว่าสะอาดเรียบเงาเลยนะอาจจะมีรอยเปื้อนฝุ่นบ้างเล็กน้อยค่ะพี่นะ จะมีรอยเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะคะ แต่ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ พี่ขาสังเกตได้เลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะริ้วรอยต่างๆนานาไม่มีเช่นกันเลยนะคะ อ่า มาในส่วนตรงนี้นะคะโอ้โหลวดลายเขาสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ลวดลายนะคะ การออกแบบของเขาสวยงามมากเลยนะคะ พี่คะนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อ่านะคะ นี่นะคะ เอกสารนะคะสำเนารถนะคะ อ่าคู่มือก็ยังมีครบเลยนะคะ ครบครบแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ ด้านบนนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ขาถุงยังอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ารถสิบปีนะคะ ถุงยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้แกะออกมาเลยค่ะพี่นะคะ นะคะ นี่ไฟก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่นะคะ ถุงพลาสติกยังอยู่นะคะ ยังหุ้มอยู่แบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ถอดออกมาแต่อย่างใดเลยค่ะพี่ขานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารกันเลยนะคะพี่พี่ขานี่เช่นเดียวกันนะคะ พี่ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยังอยู่เดิมของโรงงานเลยค่ะพี่ขานะคะ ยังอยู่เดิมเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่พี่ขานะคะ นี่นะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยจากพี่ๆจ๋านะคะ นี่นะคะ ยังอยู่เดิมของโรงงานเลยนะคะ ตัวถังตัวเครื่องนะคะพี่ๆขานะ แล้วก็สติกเกอร์มอกยังอยู่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ เม็ดองเม็ดอาก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะห้องห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มนะจ๊ะไม่มีไหลเยิ้มนะจ๊ะน้ำมันนะคะ ไม่มีดำนะคะอ่ะถ้ามันมีดำนะคะแต่ว่าทุกครั้งก่อนก่อนที่จะส่งรถมอบกับลูกค้าทุกท่านนะคะ เราก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้เลยนะคะ อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่เช่นกันเลยนะคะ ถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะจ๊ะฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะสายอะไรต่างๆค่ะพี่ขาไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ไม่มีรอยหนูแทะด้วยนะคะ นี่นะคะ จุดแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ จุด mark สีเดิมของโรงงานยังอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ายังอยู่ครบๆเลยนะ นี่เห็นไหมจ๊ะจุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่นะคะ พี่พี่คะนะคะอ่าน็อตเดิมไม่ขยับนะจ๊ะเดิมๆของโรงงานแบบนี้นะคะน็อตไม่ขยับนะคะ เดิมของโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะจ๊ะนี่ยังอยู่ยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะคะ พี่ขานะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยจ้าน้องคันนี้นะคะ พี่พี่ขาโทรมาหาฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พี่พี่ขาหรือพี่พี่ท่านไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาหาฟ้าฟ้ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยค่ะพี่ขาไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ที่ไหนนะคะ ใต้เหนือออกตกนะคะ ฟ้ามีเจ้าหน้าที่บริการเพียบพร้อมเลยนะคะ พี่ขาวิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ฟ้ามีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยค่ะพี่ขานะคะ สุดท้ายนี้นะคะพี่ขา หากฟ้าพูดผิดประการใด หรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะคะ ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะพี่ขา สวัสดีค่ะ